สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำการเชื่อมส้มกันนะคะ ก่อนที่เราจะเชื่อมส้มนะคะ เราก็จะต้องหั่นส้มก่อนนะคะ แต่วิธีการหั่นส้มของที่นี่นะคะ ก็จะเลือกใช้เป็นแท่นสไลด์นะคะ แท่นสไลด์ผลไม้นะคะ ตัวนี้นะคะ ก็เดี๋ยวดัชจะมาสาธิตวิธีการสไลด์กันนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็นำส้มไปล้างให้สะอาดก่อนนะคะ แบบนี้นะคะ ขัดนะคะ ผิวให้สะอาดนะคะ ด้วยเกลือนะคะ แล้วเราก็นำมาหั่นนะคะ เราจะหั่นส้มนะคะ หัวท้ายนะคะ
แบบนี้นะคะ
เราก็จะตัดหัวท้ายออกเสร็จแล้วนะคะ
เครื่องค่ะ หาจานรองด้วยนะคะสมมติว่าเอาขิงรองเนาะ นี่นะคะ หาจานรองนะคะ
เพื่อให้ตัว ส้มนะคะ ตกลงมาด้านล่างนะคะ ตัวปุ่มนะคะ มันจะมีปุ่มปรับด้านข้างนะคะ ของอกก็จะใช้ประมาณเบอร์8ครึ่งหรือเบอร์9นะคะ ถ้าเรา เลือกสไลด์ที่บางมากนะคะ เวลาที่เราเชื่อมอะค่ะ ส้มของเราอะค่ะ ก็จะ ตัวไส้ส้มมันอาจจะหลุดออกมาได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็วางค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวที่สำหรับใส่น้ำนะคะ เราก็จะเอาส้มนะคะ วางไป ตัวนี้ใส่น้ำมันจะมีน้ำหนักนะคะสำหรับกดส้มนะคะ ให้อยู่นะคะ แล้วเราก็ดันไปแบบนี้ นะคะ ดัน
ใช้แรงนิดนึงนะคะ
ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ชิ้นส้มสวยเลยใช่ไหมคะ ให้ดูนะคะ แบบนี้เลยค่ะ
ชิ้นสุดท้ายมันก็จะติดนิดนึงนะคะ
ชิ้นสุดท้ายมันก็จะเป็นหัวแบบนี้นะคะ อาจจะไม่สวยนะคะ ก็เลือกใช้ที่แบบสวยๆเอานะคะ โอเคค่ะ ใช้เครื่องสไลด์เป็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะคะ ให้ระวังนิ้วด้วยนะคะ อาจจะต้องใช้แรงกดนิดนึงหรือแรงดันนะคะ ให้ตัวแท่นนะคะ สไลด์ตัวส้มนะคะ แบบนี้นะคะ ตัวใบมีดนะคะ ถ้าไม่คมสามารถถอดออกมารับได้นะคะ ถ้าใช้ไปนานๆแล้วนะคะ ตัวนี้ก็ใช้มา 2-3 ปีแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ส้มแบบนี้นะคะ สวยๆเลย